อันนี้คือ รูปการอพยพข้ามทะเลแดงใช่ไหมครับ อ่า ถ้านึกถึงพระธรรมอพยพเนี่ยผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้องน่าจะมีภาพนี้ในหัวเนาะก็คือการข้ามทะเลแดง ใช่ไหมครับโดยการ อัศจรรย์เนาะที่พระเจ้าใช้โมเสสเป็นที่เล่าขานมาจนกระทั่งทุกวันนี้เนาะ ก็ก็คือถ้าเรานึกภาพเราก็จะนึกภาพเนี่ย แล้วก็มีหนังหลายเรื่องก็ทำทำในเรื่องนี้ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น บัญญัติสิบประการใช่ไหมแล้วก็ Prince of Egypt อย่างเงี้ยที่เป็น การ์ตูนของดิสนีย์เนาะก็จะเป็นเจ้าชายโมเสสแล้วก็ ไฮไลท์ก็อยู่ที่การข้ามทะเลแดงเช่นเดียวกันเนาะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์แล้วก็ยิ่งใหญ่แน่ๆ นะครับ แต่ว่าอพยพมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ Red Sea เนี่ยคือทะเลแดงใช่ไหมบางคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะพระคัมภีร์อพยพเนี่ยแปลผิดนะไม่ใช่ Red Sea หรอกแปลมาจากรากภาษาเดิมเนี่ยคือ Reed Sea Red กับ Reed มันใกล้ๆกันไหม R E D Red Sea ทะเลแดงถ้าเป็น Reed Sea เนี่ยกลายเป็นทะเลโกงกาง น้ำสูงแค่หกนิ้ว เขาก็เลยเถียงกันว่าเนี่ย คนที่สายนักวิชาการที่ตีความแบบเสรีนิยมบางคนเนี่ยก็เลยบอกว่าโอ้ยมันไม่ได้มีอัศจรรย์อะไรเลยข้าม ข้ามข้ามป่าชายเลนน่ะพูดง่ายๆสูงแค่หกนิ้ว นะครับคำถามก็คือว่าถ้าข้ามป่าชายเลนสูงแค่หกนิ้วจริงๆเนี่ยทหารอียิปต์จมน้ำหกนิ้วตายเหรอ <laughs> ใช่ไหมครับสุดท้ายมันก็เลี่ยงไม่พ้นการอัศจรรย์ของพระเจ้าอยู่ดีถ้าเกิดว่าทหารอียิปต์ที่มีศักยภาพในการรบนะน่าเป็นมหาอำนาจของโลกในยุคนั้นน่ะประมาณ สามพันสี่ร้อย ปีที่แล้วนะพี่น้อง จมน้ำสูงแค่นี้ตายนะพี่น้องอัศจรรย์กว่าไหม อัศจรรย์กว่าอีกนะแล้วก็ รถรบอะไรนี้ก็พังพินาศไปหมดเลย มีการดำน้ำลงไปดูในจุดที่เชื่อว่าจะมีการอพยพข้ามทะเลแดงก็พบว่ามีซากของรถรบในสมัย สามพัน กว่าปีก่อนเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นหลักฐานอันหนึ่งที่บ่งชี้ว่าว่ามันเคยมีเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นจริงๆนะครับแต่แน่นอนว่าในมุมของฝ่ายวิญญาณเนี่ยเราคงไม่ได้ มองในเหตุการณ์เหล่านี้แล้วเราว้าวเนาะเพราะจริงๆแล้วพระเจ้าก็เตือนหลายครั้งพระเยซูก็เตือนเราหลายครั้งใช่ไหมครับว่าเราอย่าไป ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของการอัศจรรย์เพราะอะไรเพราะพระเจ้าทำได้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เราน่าจะมองว่าการอัศจรรย์เหล่านั้นที่พระเจ้าทำเพื่อคนเหล่านั้นเนี่ยหรือการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทำเพื่อเราเนี่ยมันควรจะนำพาเราไปถึงอะไร มากกว่า นะการอัศจรรย์ก็น่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของ กระบวนการขั้นตอนที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายบางอย่าง ในที่นี้ในพระธรรมอพยพเนี่ยถ้าพี่น้องฟังต่อจากนี้อีกประมาณสิบห้านาทีก็จะรู้ว่าการอัศจรรย์ทั้งปวงที่พระเจ้าได้ทรงทำในสมัยของโมเสสนะครับจะนำพาอิสราเอลไปถึงอะไรนะครับ สู่เสรีภาพ ให้มีเสรีภาพเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้า จริงๆก็เฉลยแล้วเนาะว่านำไปถึงอะไร เพราะงั้นการอัศจรรย์ในสมัยโมเสสเนี่ยภัยพิบัติทั้งสิบประการเนี่ยเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้ฟาโรห์ปลดปล่อยคนของพระเจ้าออกไปเพื่อที่จะไป นมัสการพระเจ้า นั่นเอง นะครับ ถ้าเท้าความไปสมัยก่อนสมัยของ โมเสสเนี่ยประมาณสี่ร้อยปีบรรพบุรุษของอิสราเอลก็คือที่กองกองกันอยู่ในในรูปออยเนี่ยที่พี่น้องเห็นเนี่ย มีใครบ้างอ่ะ ก็คือลูกของยาโคบทั้งสิบสองคน นะครับจริงๆยาโคบมีลูกสิบสามคนนะมีลูกสาวคนหนึ่งด้วย นะครับแต่ว่าการสืบเชื้อสายในสมัยก่อนเนี่ยจริงๆสมัยนี้ก็คล้ายๆกันนะเพราะว่าพอ แต่งงานกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแต่งก็จะเปลี่ยนนามสกุลเป็นของทางคุณพ่อใช่ไหมพอมีลูกก็โดยทั่วไปก็จะเป็นนามสกุลฝ่ายพ่อใช่ไหมครับเพื่ออาจจะเพื่อความสะดวก ในการนับเครือญาติหรืออะไรก็แล้วแต่ธรรมเนียมสมัยก่อนก็ยิ่งกว่านี้อีกเพราะงั้นเนี่ยการนับเครือญาติอะไรก็นับทางทางฝ่ายลูกชายนะครับยาโคบมีลูกทั้งหมดสิบสองคนที่เป็นลูกชายเนาะ ตั้งแต่รูเบนนะครับซิเมโอน เลวียูดาอิสาคากาดอาเชอร์นัฟทาลีไล่มาเรื่อยจนกระทั่งถึงโยเซฟเบนยามินนะครับซึ่งเป็นลูกของนางราเชล เพราะงั้นเนี่ยพระเจ้าก็ใช้โยเซฟเนาะโยเซฟนี่เป็นลูกคนรองสุดท้องเป็นลูกคนที่ ลูกชายคนที่ สิบเอ็ด นะครับ ที่ได้ ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าจะโดนทำร้ายนะแต่สุดท้ายก็ไปเป็นใหญ่อยู่ที่แผ่นดินอียิปต์นะครับแล้วก็โดยตรงนี้เนี่ยสุดท้ายโยเซฟก็ได้ขึ้นมาเป็นเหมือนรองของฟาโรห์เนาะแล้วก็ในเหตุการณ์ภัยพิบัติทุกประการเนี่ยการกันดารอาหารที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชาวคานาอันรวมทั้งครอบครัวของยาโคบก็ได้กลับมาเจอโยเซฟอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข นะครับจนกระทั่งสิ้นอายุขัยของคนรุ่นนี้ เหตุการณ์ในหนังสืออพยพเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ต่อจาก เหตุการณ์ในตอนท้ายของปฐมกาลเนี่ยมีช่องว่างอยู่ประมาณสี่ร้อยปี สี่ร้อยปีที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคือช่วงเวลาที่ลูกหลานของยาโคบเนาะก็คือจากเจ็ดสิบคนนะที่ย้ายจากคานาอันมาที่อียิปต์ก็เป็นไงฮะ ออกลูกออกหลานเติบโตจนกลายเป็นชนชาติใหญ่ ใช่ไหมครับพี่น้องลองนึกดูว่าสี่ร้อยปีนี่มันนานแค่ไหน ถ้าสมัยเราเนี่ยย้อนไปสี่ร้อยปีนี่ก่อนสมัยรัชกาลที่หนึ่งอีกนะก่อนสมัยรัตนโกสินทร์อีกนะก่อนสมัยพระนารายณ์ด้วย เพราะสมัยพระนารายณ์เนี่ยห่างจากเราประมาณสามร้อยสามสิบปี เพราะงั้นสี่ร้อยปีนี่นานไหม นานมากถ้าจากยุคเรานี่ย้อนกลับไปนี่ถึงตอนกลางของสมัยอยุธยาเลยนะ พี่น้องลองคิดดูว่านานแค่นั้นน่ะนานขนาดนั้นเนี่ยเป็นไง มันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายแล้วที่เกิดขึ้นแน่ๆก็คือว่า อิสราเอลก็เป็นชนชาติใหญ่ แล้วฟาโรห์ยุคหลังๆก็ไม่ได้รู้จักไม่ได้รู้สึกนับถือโยเซฟเหมือนเดิม สถานะก็ตกต่ำกลายเป็นทาสเพราะว่าพอคน อิสราเอลเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นไปไงเขาก็เริ่มกลัวว่าจะมีภัยทางการเมือง พอกลัวว่าจะมีภัยทางการเมืองเดี๋ยวถ้าเกิดอนาคตอียิปต์จะต้องไปรบกับชาติไหนเกิดไอ้พวกเนี้ยไปเข้ากับชนชาติศัตรูของตัวเองเนี่ยเป็นไงตายพอดีใช่ไหมรู้เรื่องภายในทุกอย่างก็เลย ให้ทำงานหนักเกณฑ์ให้ทำงานโยธาเฆี่ยนตีบ้างอะไรบ้างเพื่อที่จะไม่ต้องมีเวลามาคิดถึงเรื่องของการก่อกบฏหรืออะไรประมาณนั้นนะครับและนี่แหละคือช่วงเวลาที่อิสราเอลตกต่ำช่วงหนึ่ง นะครับแล้วก็อิสราเอลก็ร้องเรียกหาพระเจ้าขอพระเจ้าปลดปล่อยขอพระเจ้าช่วยกู้ และนี่คือเหตุการณ์ที่พระเจ้าเริ่มใช้งานโมเสสในเวลานั้นเนี่ยโมเสสก็เป็น เป็นเจ้าชาย เนาะในหนังหลายเรื่องบอกว่าเป็นเจ้าชายรัชทายาทด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าพี่น้องดูในปฐมกาลตอนต้นเอ้ยโทษทีในอพยพตอนต้นๆเนี่ยแถวบทที่หนึ่งบทที่สองเนี่ยจะเห็นว่าโมเสสนี่คือ ลูกของธิดาของฟาโรห์เนี่ยเอาไปเลี้ยงเพราะอะไร เพราะว่าในตอนที่โมเสสคลอดเนี่ยกลัวว่าจะดูแลกันไม่ไหวแล้วกลัวว่าจะตายก็เลยไม่รู้ทำไงแล้ว เอาไว้ก็แย่เอาทิ้งก็แย่ สุดท้ายไม่รู้ทำไงก็เลยเอาไปใส่ตะกร้าแล้วกัน แล้วก็ปล่อยให้ลอยไปกับแม่น้ำไนล์แล้วก็คือพูดง่ายๆภาษาบ้านเราบอกให้เป็นไปตามบุญตามกรรม เนาะพี่น้องลองคิดดูว่าใครจะทำกับลูกตัวเองอายุสามเดือนแบบนั้น แต่ลองลองนึกดูว่าแม่ของโมเสสคงไม่มีทางออกแล้วจริงๆ ใช่ไหมครับแต่สุดท้ายพระเจ้าก็อยู่กับโมเสสนะแล้วก็ลอยไปตามน้ำไนล์ใช่ไหมสุดท้ายไปติดอยู่ที่ที่สระที่ลงเล่นน้ำของธิดาฟาโรห์ก็เลยเอาไปชุบเลี้ยง ในวังนะครับแล้วคราวนี้ พอโมเสสโตเป็นหนุ่มเนี่ยก็เจอเหตุการณ์นี้ที่ตอนนั้นเนี่ยอาจจะเริ่มได้รู้แล้วว่าตัวเองไม่ใช่เป็นอียิปต์แท้ แต่ว่าเป็นลูกทาสชาวฮิบรู ใช่ไหมครับก็เริ่มมีความสับสนวุ่นวายในใจอะไรต่างๆนะถ้าได้ดูหนังก็จะตีความประมาณนี้นะหนังก็จะใส่ไข่ใส่อะไรมันจะละเอียดกว่าที่เห็นในพระคัมภีร์เนาะคราวนี้พอเห็นทหารอียิปต์เนี่ย ทำร้ายชาวฮิบรูเนี่ยก็เลยรู้สึกเป็นไงฮะเลือดขึ้นหน้ามีอารมณ์ร่วม ก็เลยฆ่าตายเลย สุดท้ายเป็นไง อยู่ไม่ได้แล้วต้องหนีแล้วเพราะว่าโดนปลักปลำว่าไอ้นี่มันฆาตกร <laughs> หนีหนีไปให้ไกลใช่ไหมครับหนีจากอียิปต์เยี่ยงฆาตกร โมเสสจากเจ้าชายและพี่น้องในช่วงเวลาสี่สิบปีแรกตอนอายุสี่สิบนะไม่เหลืออะไรเลย หนีไปอย่างนั้นน่ะหนีไปจนกระทั่งกลายเป็นคนเลี้ยงแกะในดินแดนที่อยู่ห่างไกล จากเมืองที่รุ่งเรืองในใน อาณาจักรอียิปต์เนาะก็หนีไปจนถึงเขตทะเลทรายถึงแดนแดนทุรกันดารเป็นคนเลี้ยงแกะอยู่นะครับแล้วที่นี่โมเสสก็ได้สร้างครอบครัวเนาะ ได้มีครอบครัวกับครอบครัวชาวมีเดียน ช่วงเวลาสี่สิบปีที่สองเนี่ยตั้งแต่สี่สิบถึงแปดสิบปีโมเสสก็อยู่แบบนี้พี่น้อง อยู่จน จนลืมไปแล้วว่าตัวเองเคยเป็นใครนะครับอยู่แบบไม่มีความหวังอะไรในชีวิตเลี้ยงแกะไปเรื่อยตามเรื่องตามราวเนาะ จนกระทั่งผ่านไปพี่น้องครับโมเสสอายุอะไรแปดสิบปี พระเจ้าเรียกโมเสสตอนโมเสสอายุแปดสิบปีนะครับโมเสสได้พบพระเจ้าในพุ่มไม้ที่ไม่ไหม้ไฟแล้วเหตุการณ์นี้พระเจ้าก็เปิดเผยพระองค์เองและเป็นครั้งแรกที่พระเจ้าเปิดเผยพระนามของพระเจ้าคืออะไรครับ I am หรือว่าเราเป็น เราเป็นซึ่งเราเป็นนะคือครั้งแรกที่พระเจ้าพูดที่นี่นะเพื่อที่จะ ใช้โมเสสไปปลดปล่อยชนชาติอิสราเอล โมเสสไปง่ายไหมพี่น้อง ไปง่ายหรือไปยาก ไปยาก อ้างนู่นอ้างนี่โอ้ยข้าพระองค์พูดไม่คล่องแคล่ว <laughs> ข้าพระองค์มีพี่ชายอยู่คนหนึ่งซึ่งพูดเก่งกว่าข้าพระองค์นู่นนี่นั่นอ้างสารพัดเนาะแต่สุดท้ายก็พระเจ้าใช้เนาะโมเสสก็ได้ยอมไปนะครับ โมเสสได้กลายมาเป็นผู้นำของชาวฮิบรูในวัยแปดสิบปี นะครับที่จะปลดปล่อยอิสราเอล แล้ว จากนี้ไปเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ถ้าพี่น้องอ่านนะในสิบสี่บทแรกเนี่ยก็จะสนุกมากเลยเหมือนกับอ่าน นิยายจากจากวงวงนึกกำลังภายในอะไรอย่างนั้นเลยแต่ว่านี่คือเรื่องจริงนะครับ ก็คือการที่โมเสสต้องปะทะกับฟาโรห์เนาะ ซึ่งฟาโรห์องค์นี้เนี่ยผ่านไปสี่สิบปีเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะเป็นฟาโรห์ที่สมัยก่อนอาจจะเป็นเจ้าชายเป็นเพื่อนเจ้าชายด้วยกันหรือเป็นเหมือนพี่น้องกันอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้มาประจันหน้ากันในฐานะศัตรูคราวนี้ก็มีการอัศจรรย์มากมายเพื่อที่จะให้ ให้ฟาโรห์เนี่ยปล่อย อิสราเอลไปนมัสการพระเจ้าให้ได้เลยพี่น้องจำได้ไหมมีอะไรบ้างเริ่มแรกก็ไม้เท้าที่กลายเป็นงู เนาะแล้วสุดท้าย นักวิทยาคมของอียิปต์ทำได้ไหม ทำได้ แล้วเป็นไงฮะงูของโมเสสกิน งูของนักวิทยาคมของอียิปต์ใช่ไหมครับสิ่งนี้บ่งชี้ว่าอะไรบ่งชี้ว่าอำนาจของพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าอำนาจของมารซาตาน คืออำนาจเหนือธรรมชาติแต่พี่น้องถ้าไม่ได้มาจากพระเจ้าก็มาจากมาร แค่นั้นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยการอัศจรรย์หรือปาหีในโลกทุกวันนี้ก็แบบเดียวกันถ้าไม่ได้มาจากพระเจ้ามันก็เป็นอำนาจของผีวิญญาณชั่ว ไม่ไม่มีอำนาจเป็นกลาง <laughs> ไม่มีเป็นกลางทางการเมืองฝ่ายวิญญาณไม่ได้มาจากอาณาจักรไหนเลยไม่มีพี่น้องถ้าไม่พระเจ้าก็มารแค่นั้นการดำเนินชีวิตของเราเหมือนกันถ้าไม่อยู่ในทางพระเจ้าก็เสร็จมารไม่มีทางเป็นกลางได้นะครับ การอัศจรรย์ที่สองเป็นไงฮะ หรือจะเรียกว่าภัยพิบัติที่หนึ่งก็ได้นะ น้ำกลายเป็นเลือด อันนี้นักวิทยาคมก็ทำได้เหมือนกัน น้ำกลายเป็นเลือดเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลากรียุคด้วยเช่นเดียวกันถ้าพี่น้องดูนะจะเห็นว่าหลายสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าทวนซ้ำนะก็สอดคล้องกับในพระธรรมปัญญาจารย์นะว่าไม่มีสิ่งไหนเป็นสิ่งใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ ใช่ไหมครับการพิพากษาในเวลานั้นเพื่อที่จะปลดปล่อยอิสราเอล ฝ่ายกายภาพเนาะไปนมัสการพระเจ้าการพิพากษาในเหตุการณ์ตราแตรขันในช่วงเวลาเจ็ดปีกรียุคก็เพื่อที่จะปลดปล่อยอิสราเอลฝ่ายวิญญาณ ไปนมัสการพระเจ้าเช่นเดียวกันนะครับ การอัศจรรย์ที่สามก็มีฝูงกบ พอน้ำมันเป็นเลือดมันเน่าแล้วเป็นไงครับ กบมันก็คงจะ แพร่พันธุ์ได้มากมายรวดเร็วนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยฝูงริ้นนะครับ ถ้าพี่น้องดูในพระธรรมอพยพเนี่ยจะเห็นว่าภัยพิบัติบางอย่างนะนักวิทยาคมทำได้ แต่หลายๆอย่างในตอนหลังๆเนี่ยเริ่มทำไม่ได้แล้วเริ่มเลียนแบบพระเจ้าไม่ได้แล้วสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าอำนาจมืดของมารซาตานมันก็มีสิ่งที่เหนือธรรมชาติแต่ว่ามันไม่ยิ่งใหญ่ไปกว่าอำนาจของพระเจ้าแล้วถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีเนี่ย การอัศจรรย์เหล่านี้เนี่ย มันเป็นการตบหน้าพระของอียิปต์ทั้งสิ้นเลย อย่างเช่น อียิปต์เนี่ยก็จะมีพระมันทุกอย่างเหมือนบ้านเราเลย พระแห่งดวงอาทิตย์ก็คือเทพเจ้ารา พระแห่งแม่น้ำไนล์ความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำไนล์สุดท้ายเป็นไง พระแห่งแม่น้ำไนล์ช่วยได้ไหมช่วยไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าทำให้น้ำกลายเป็นเลือด อย่างเงี้ยพระแห่งความอุดมสมบูรณ์ก็ทำไม่ได้พอมีฝูงริ้นพอมีฝูงเหลือบเป็นไงครับการเกษตรก็พังพินาศไปหมดเลย เทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ของอียิปต์ก็ช่วยไม่ได้ พระเจ้ายิ่งใหญ่กว่านะครับแล้วก็ เรื่องแบบนี้ก็ไปจนกระทั่งถึงในในรั้วในวังนะครับก็เดือดร้อนกันทั้งหมดเลย แล้วก็ต่อมาก็ตามมาด้วยอะไรพอหลังจากแมลงต่างๆที่นำโรคก็ตามมาด้วยโรคระบาดในสัตว์ถ้าอธิบายทางวิทยาศาสตร์มันก็มีที่มาอยู่เทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ดูแลสรรพสัตว์ของอียิปต์ช่วยได้ไหม ช่วยไม่ได้ มีพระเยอะนักนี่ <laughs> พระเจ้าจัดการทุกพระเลยแต่ที่น่าแปลกคืออะไรรู้ไหม มันมีแผ่นดินที่ชาวอิสราเอลอาศัยอยู่ในอียิปต์เนี่ยเราเรียกว่าแผ่นดินโกเชนแผ่นดินโกเชนไม่โดนภัยพิบัติจากสิ่งเหล่านี้เลยสัตว์ในโกเชนที่ชาวอิสราเอลดูแลไม่ตายสักตัวเดียวแต่ว่าโรคระบาดในสัตว์ของอียิปต์เนี่ยตายหมดเลยสุดท้ายพอโรคระบาดในสัตว์ ผ่านไปเป็นไงครับ การติดเชื้อก็เกิดขึ้นเป็นแผลผุพองเป็นหนองเป็นฝีทั่วตัวในยุคสุดท้ายเกิดไหมครับช่วงเวลากรียุคเกิดไหมมีในขันธพิโรธประการที่หนึ่งเนี่ยเทลงมานี่คนที่มีเครื่องหมายหกหกหกนี่ก็จะเป็นเป็นฝีผุพองแบบนี้เหมือนกันพี่น้องดูสิว่ามันเหมือนกันไหมการอัศจรรย์ประการที่แปดนี่ก็คือพายุลูกเห็บ ทำร้ายทำลายพืชผลจนเรียบพายุลูกเห็บก็จะมีในช่วงเวลากรียุคได้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็ที่ร้ายกาจมากก็คือฝูงตั๊กแตน นะครับใครที่เป็นเกษตรกรนี่น่าจะรู้ดีว่าตั๊กแตนนี่มันสร้างปัญหาให้กับการเกษตรกรรมแค่ไหนเนาะแล้วใน เหตุการณ์การเป่าแตรคันที่ห้าก็จะมีตั๊กแตนที่มาจากใต้โลกเช่นเดียวกันแต่ผมได้วิเคราะห์ให้พี่น้องฟังแล้วว่ามันไม่ใช่ตั๊กแตนจริงๆหรอกเพราะว่ายอนเนี่ยบอกว่าเออบางทีก็เหมือนตั๊กแตนบางทีก็เหมือนม้าบางทีก็เหมือนอะไรก็ไม่รู้เป็นสัตว์ประหลาดสักอย่างเนาะ พี่น้องไปดูภาพเอเลี่ยนแล้วกันน่าจะเหมือนเอเลี่ยนเลย <laughs> ไอตัวเอเลี่ยนน่ะที่มาจากใต้โลกนะแล้วก็ความมืดที่ จับต้องได้มืดจนกระทั่งว่าคนอียิปต์ไม่กล้าลุกไปไหนนะต้องอยู่แต่ในที่ตัวเอง นะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดในช่วงเวลากลียุคได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าในภัยพิบัติทุกประการเนี่ยฟาโรห์ก็ยังใจแข็งกระด้างนะ ไม่ยอมที่จะปล่อยให้อิสราเอลไปนมัสการพระเจ้าสักทีสุดท้ายก็ต้องมีภัยพิบัติประการที่รุนแรงมากที่สุดนะครับก็คือการประหารบุตรหัวปีของทุกอย่างรวมทั้งคนที่จะเป็นทายาทของฟาโรห์ด้วย เหตุการณ์นี้ทำให้ฟาโรห์เสียใจใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายยอมทุกอย่างที่จะให้อิสราเอลนั้นไปทั้งหมดเลยไม่มีเงื่อนไขใดๆอีก แต่สุดท้ายไปปล่อยให้ไปจริงไหม ไม่เนาะเป็นความแค้นใช่ไหมทำไงฮะ ไปจนถึงที่ริมแม่น้ำไอ้โทษทีริมทะเลแดงแล้วสุดท้ายจัดกองทัพอียิปต์ตามล่ากาบุตรขยี้ให้เสร็จสิ้นเนาะ พี่น้องคิดดูว่าต้องต้องหัวรั้นแค่ไหนนะเห็นภัยพิบัติแบบนี้แล้วก็ยัง ยังที่จะ คือน่าจะรู้แล้วนะว่านี่คือพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่ปกป้องอิสราเอลไว้แต่สุดท้ายยังจะต่อต้านสุดท้ายก็ต้องเจอการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับในอพยพก็คือทะเลแดงที่แหวกออกถ้าพี่น้องดูหนังหลายเรื่องเนี่ยที่สร้างได้ตรงตามพระคัมภีร์เนี่ยทะเลแดงจะต้องแหวกออกอย่างนี้นะ แบบนี้ แหวกออกเป็นสองข้าง มีหนังบางเรื่องเนี่ยคือเขาพยายามที่จะ สร้างโดยที่ ไม่ได้อิงเรื่องการอัศจรรย์มากนักหรือพยายามให้มันมีสิ่งที่อธิบายได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์อย่างเช่นมีหนังเรื่องหนึ่งเรื่องว่าชื่อเรื่อง Exodus Exodus ก็คือเป็นชื่อของพระคัมภีร์อพยพในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเลยชื่อหนัง Exodus พี่น้องลองไปหาดูเป็นคริสเตนเบลแสดงเป็นโมเสสคริสเตนเบลก็คือคนที่เคยแสดงเป็นแบทแมนมาก่อนนะในหนังเรื่อง Exodus เนี่ย ทะเลแดงไม่ได้แหวกเป็นสองข้างอย่างนี้นะ แต่ว่าในหนังเนี่ยจะให้เป็นเหตุการณ์ที่เขาพยายามอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์ก็คือว่า มีดาวหางขนาดใหญ่ลงมาที่ทะเลในเวลานั้นที่อพยพแล้วก็ทำให้เกิดเป็นคลื่นยักษ์สึนามิขนาดใหญ่ คือเหตุการณ์ที่ทะเลแดงแหวกนะครับแต่พระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าทะเลแดงมันแหวก ถูกไหมครับเพราะงั้นไม่ต้องไป ไม่ต้องไปพยายามตีความในทางอื่นหรือว่าบิดข้อพระคัมภีร์ นะครับแต่ถ้าจะมองว่า พระเจ้าใช้เหตุการณ์ ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์หรือฟิสิกส์ใดๆเนี่ยที่จะทำให้ทะเลแดงมันแหวกก็อาจจะมีคำอธิบายอยู่พี่น้องลองนึกภาพเวลาเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่ๆเนี่ยมันบินมาเหนือน้ำพี่น้องเห็นไหมฮะ มันจะมีแรงลมที่ปะทะน้ำมากแล้วน้ำมันก็เหมือนจะแหวกออกเหมือนกันเนาะเออแล้วในพระคัมภีร์ตอนนี้ใช้คำว่าพระเจ้าส่งลมตะวันออกใช่ไหมแล้วลมตะวันตกมาแล้วลมนั้นนะก็โหมกระหน่ำอยู่ทั้งคืนทำให้น้ำมันถูกพัดออกมาอย่างนี้เพราะงั้นเนี่ยการการที่อิสราเอลทั้งชนชาติเนี่ยจะเดินไปบนทะเลแดงที่ที่แหวกออกเนี่ยคงไม่ได้เดินไปแบบ เงียบๆนะแต่น่าจะแบบเป็นกระแสลมที่พัดกระหน่ำเพื่อให้น้ำนั้นมันตั้งขึ้นมาให้ได้ ในลักษณะนั้นนะครับแต่ถึงยังไงคำถามก็คือว่า ทำไมมันต้องไปเจาะจงเกิดในช่วงเวลานั้น ถูกไหมครับหลายคนพยายามอธิบายพระคัมภีร์ในโดยเฉพาะในโซนการอัศจรรย์ว่า เออเนี่ยนะมันไม่ใช่พระเจ้าหรอกนะมัน มันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์คำถามคือทำไมมันต้องไปเจาะจงเกิดในช่วงเวลานั้นถูกไหมฮะแค่นี้ก็ไม่มีคำอธิบายต่อแล้วแต่ถ้าบอกว่าพระเจ้าดูอยู่และพระเจ้าทำ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยากตรงไหนนะครับแล้วทะเลแดงแหวกออกเป็นไงครับชนชาติทั้งหมดก็ข้ามไปได้ทั้งหมดแต่พี่น้องลองนึกภาพดูว่ามันข้ามไปแบบทุลักทุเลไหม น่าจะทุลักทุเลมากเพราะตอนนั้นเนี่ยกองทัพอียิปต์ก็มาข้างหลังแล้วนะแต่พระเจ้าส่งเสาเมฆและเสาเพลิงบังไว้ ถูกไหม เออแล้วคนที่ ลูกเล็กเด็กแดงมีเกวียนมีสัตว์มีอะไรแต่ต้องข้ามทะเลแดงที่น่ากลัวกระแสน้ำที่อยู่สองข้างพี่น้องดูว่ามันน่ากลัวไหม มันจะทุลักทุเลแค่ไหน ใช่ไหมครับแต่พี่น้องลองคิดดูนะเหตุการณ์ยิ่งทุลักทุเลชีวิตที่ยิ่งประสบความยากลำบากแบบนี้ กลับเรากลับยิ่งแสวงหาพระเจ้าเรากลับยิ่งร้องขอให้พระเจ้าช่วย เป็นเรื่องที่แปลกนะ สังเกตไหมว่าพอพอข้ามทะเลแดงไปได้เนี่ยแค่ประมาณ สองสาม เดือนเท่านั้นเองไปปั้นวัวทองคำกันละ ไปเมากันละ โมเสสก็อยู่ที่ภูเขาซีนายพบพระเจ้าอยู่หลายวันนะไม่ไม่ลงมาสักทีคนข้างล่างเป็นไง ปั้นวัวเลยครับ <laughs> พอสบายได้ไม่ทันไรเนี่ยพี่น้องธรรมชาติมนุษย์เป็นอย่างนี้เพราะงั้นเนี่ยเราน่าจะขอบคุณพระเจ้านะที่บางครั้งเราประสบความยากลำบากบ้างเพื่อเราจะไม่ลืมพระเจ้า เอเมนไหมครับพี่น้อง แต่ว่าบางครั้งก็ต้องดูให้ดีนะว่าที่เราประสบความยากลำบากเพราะว่าเป็นการทดสอบทดลองจากพระเจ้าหรือเป็นเพราะว่าเราบาป พระเจ้าเลยลงโทษเราอยู่มันไม่เหมือนกันนะซึ่งเราจะรู้ตัวเองอยู่แล้วเอเมนไหมครับ สรรเสริญพระเจ้าสุดท้ายทหารอียิปต์ก็ไม่ยอมนะฟาโรห์ก็ดื้อมากก็เอาเอาลงไปทั้งหมดอ่ะสุดท้ายก็น้ำท่วมตายเลย ทะเลแดงก็ปิดเมื่อเท้าสุดท้ายของอิสราเอลได้ก้าวข้ามทะเลแดงพ้นไปแล้ว นะครับ ประการที่สองนะก็คือว่าเราควรจะใช้เสรีภาพที่มีเนี่ยเพื่อการนมัสการพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องครับเราอยู่ในพระเจ้าเรามีเสรีภาพเอเมนไหมครับ หลายคนอาจจะมีความรู้สึก ว่า มาโบสถ์มานมัสการพระเจ้ามาใช้ชีวิตอยู่ใน รู้สึกเหมือนกับอึดอัดนู่นนี่นั่นเดี๋ยวต้องตื่นเช้าเดี๋ยวต้องเฝ้าเดียวเดี๋ยวต้องนู่นนี่นั่นพี่น้องผมได้เคยเคยแบ่งปันไปแล้วว่าถ้าเราอยากจะมีเสรีภาพที่อยู่นอก เส้นทางของพระเจ้า ก็ได้ แต่มันจะได้แค่แป๊บเดียวเพราะอะไรเพราะสุดท้ายเราก็จะเสร็จมาร ในการเมืองในโลกเนี่ยอาจจะมีพรรคฝ่ายค้าน พรรคฝ่ายรัฐบาล อาจจะมีพรรคเป็นกลาง ก็ได้แต่สุดท้ายพรรคเป็นกลางพี่น้องสังเกตไหมสุดท้ายคุณก็ต้องเลือกว่าคุณจะเข้าร่วมรัฐบาลหรือคุณจะอยู่ฝ่ายค้าน ถูกไหมฮะเช่นเดียวกันกับ อาณาจักรในฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันมีสองอาณาจักรซึ่งสู้กันอยู่สองด้อมนะภาษาวัยรุ่นบอกสองด้อมก็คือด้อมพระเจ้ากับด้อมมาร ถ้าเราไม่เอาด้อมพระเจ้าเราบอกเราไม่เอาด้อมมารด้วยเราขออยู่ตรงกลางได้ไหม ไม่ได้สุดท้ายก็ต้องโดนมารแทรกอยู่ดีนะครับเพราะงั้นเนี่ยเสรีภาพที่แท้จริงคือเสรีภาพที่อยู่ในพระเจ้าเพื่อนมัสการพระองค์นะครับ กองทัพอียิปต์ก็ถูกทำลายต่อหน้าอย่างนี้เลย อิสราเอลก็บ่นไปเรื่อย โมเสสพาเรามาทำไม ตายอยู่ตรงนี้จะดีกว่าไม่อยากไปแล้วคานาอันขี้บ่นไปเรื่อย <laughs> เพิ่งเห็นการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่นะไม่น่าเชื่อแต่ทุกครั้งที่ที่บ่นเนี่ยพี่น้องพระเจ้าก็ช่วยทุกครั้งนะ ไม่ได้น้ำพระเจ้าก็หาน้ำมาให้อยากกินอาหารดีๆพระเจ้าส่งมานามาให้ มานานี่คืออาหารทิพย์จากสวรรค์นะ พระคัมภีร์บรรยายว่ามันหวานๆนะเหมือนเหมือนน้ำตาลเหมือนเอ่อถ้าเปรียบเทียบผมน่าจะนึกถึงขนมปังฟาร์มเฮาส์ทาน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ย เออน่าจะมีสารอาหารครบถ้วนไง แต่ว่าอิสราเอลมันไงมันเคยกินไก่งวงมาก่อนเนาะเคยกินลาบอียิปต์แซ่บๆมาก่อน บ่นกับโมเสสอีกอยากกินเนื้อ พระเจ้าอวยพรไหม พระเจ้าส่งเนื้อมาให้ส่งนกคุ่มมาให้พัดมาให้ฝูงใหญ่เลยจนบางคนบอกว่ากินเนื้อแบบตะกะมากจนติดฟันติดคอตายอยู่ตรงนั้นก็หลายคนโอ้ผมไม่รู้จะว่ายังไงเลย คนเรามันไม่พอใจนะเนี่ยตลอดเส้นทางที่เดินนะพี่น้องพระเจ้าก็ดูแลด้วยเสาเมฆและเสาเพลิงอย่างเงี้ย เอาอะไรอีกอะ <laughs> เราอยู่ในถิ่นทุรกันดารในความยากลำบากแต่คำถามคือท่านเห็นเสาเมฆในชีวิตท่านหรือเปล่าท่านเห็นเสาเพลิงในชีวิตท่านหรือเปล่าผมเห็นนะ ยังยากลำบากอยู่ยังมีหลายอย่างต้องสู้แต่ผมเห็นเสาเมฆและเสาเพลิงในชีวิตของผมพี่น้องหวังว่าจะเห็นเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับสรรเสริญพระเจ้า เราก็เหตุการณ์ก็ได้ไปจนกระทั่งถึงโมเสสไปที่ภูเขาซีนายแล้วหรือว่าภูเขาโฮเรบเพื่อรับพระบัญญัติจากพระเจ้านี่คือกฎหมายจากพระเจ้า ที่ดังๆก็คืออะไรครับ คือบัญญัติสิบประการใช่ไหม บัญญัติสิบประการแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยแล้วก็ข้อความในหนังสือเลวีนิติด้วยก็ขยายความมาจากบัญญัติสิบประการนี่แหละพูดง่ายๆผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกันพี่น้องจะได้เข้าใจ บัญญัติสิบประการเนี่ยก็คือเหมือนเป็นรัฐธรรมนูญ นะครับแต่รัฐธรรมนูญจะใช้การได้จริงไหมมันต้องมีกฎหมายลูกตามมา กฎหมายที่ต่ำกว่ารัฐธรรมนูญก็อย่างเช่นพระราชบัญญัติหรือพรบ เนาะแล้วก็ ถ้าเป็นฉุกเฉินก็เรียกพระราชกำหนดฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยพรบต่างๆก็เริ่มเริ่มที่จะเอามาใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินได้แล้วแต่ว่าจะให้เกิดผลในทางปฏิบัติก็ต้องมี กฎกระทรวง ใช่ไหมครับกฎกระทรวงว่ากระทรวงนี้มีกฎว่าอย่างไรกฎกระทรวงพอมาแต่ละโรงพยาบาลแต่ละหน่วยงานราชการก็เป็นอะไร เป็นระเบียบราชการ เห็นไหมทีนี้เราบริหารประเทศได้หรือยัง ได้แล้วใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ย บัญญัติสิบประการก็เหมือนรัฐธรรมนูญเนาะพี่น้องแล้วก็ ในเลวีนิติก็เป็นเหมือนกับพรบเอางี้แล้วกันเป็นรายละเอียดยิบย่อยที่ลงมานั่นเองแต่ ที่ผมแบ่งปันไปว่า กฎหมายของพระเจ้าทั้งหมดเราสรุปได้เป็นข้อเดียวคืออะไรครับ คือรักพระเจ้าสุดใจรักพระเจ้าสุดใจและเราจะมีข้อที่สองตามมาแบบเป็นธรรมชาติก็คือเราจะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเราจะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองได้อย่างไรก็แสดงว่าเราต้องเริ่มต้นในรักพระเจ้าสุดใจก่อนแล้วนี่แหละคือแตกเป็นกฎหมาย บัญญัติสิบประการแล้วก็เป็นกฎหมายอื่นๆที่ตามมานะครับในอพยพบทที่ยี่สิบห้าข้อแปดบอกว่าเพื่อเราจะอยู่ท่ามกลางพวกเขาจึงให้มีสถานนมัสการแบบนี้พี่น้องเห็นไหมว่าเต็นท์ของเผ่าต่างๆก็อยู่รอบๆแต่ศูนย์กลางคืออะไร คือเผ่าเลวีที่นมัสการพระเจ้าแล้วก็ตรงกลางเผ่าเลวีคือเต็นท์พลับพลาที่เป็นที่สัญลักษณ์ของการสถิตของพระเจ้าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่บอกกับเราว่าเราจะมีชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุขได้แล้วก็อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าได้พระเจ้าควรจะอยู่ศูนย์กลางชีวิตของเรา เอเมนไหมครับให้พระเจ้าอยู่ศูนย์กลางใจของเราฮาเลลูยา ประเด็นสุดท้ายในวันนี้นะครับก็คือ อยู่ในอพยพบทที่สามสิบสอง อพยพเนี่ยพี่น้องมีสี่สิบบท แต่มีอยู่บทเดียวที่น่าเศร้ามากเพราะว่าเขาไม่เชื่อฟังและเขาต้องตายก็คืออพยพบทที่สามสิบสองก็คือเหตุการณ์การปั้นวัวทองคำ นั่นเอง นะครับจึงเป็นที่มาของหัวข้อนี้คือเราอย่าใช้เสรีภาพที่มีเพื่อนมัสการสิ่งอื่น เอเมนไหมครับ เอเมนอพยพสามสิบสองเขาบรรยายว่าโมเสสเนี่ยล่าช้าอยู่ไม่ลงมาจากภูเขาสักที เขาก็เลยมาหาอาโรนพี่ชายของโมเสสนั่นแหละ สร้างพระให้เราเพราะว่าโมเสสเนี่ยไปไหนแล้วไม่รู้ อาโรนก็เลยกล่าวพี่น้องอาโรนนี่คงมีใจแบบเดียวกันนะรอแต่คนมามาเชียร์สักหน่อยเป็นไงเอาด้วยไหมไม่ทักท้วงสักนิดเดียวเลย <laughs> บอกว่าไงปลดตุ้มหูทองมาเอามาให้เราเถิดประชาชนทั้งหมดจึงปลดตุ้มหูมามอบให้อาโรนเมื่ออาโรนได้แล้วจึงเอาเครื่องมือหล่อทองเป็นรูปโคแล้วก็ประกาศโออาโรนนี่ก็แสบไม่เบานะพี่น้อง นี่คือพระของเจ้าซึ่งนำเจ้าออกจากอียิปต์ อาโรนประกาศว่าพรุ่งนี้จะเป็นเทศกาลเลี้ยงถวายแด่พระยาเวห์เขาก็ลุกขึ้นแต่เช้าคำว่าลุกขึ้นแต่เช้าในพระคัมภีร์เนี่ยพี่น้องคืออะไร เล็งถึงการกระตือรือร้น ลุกขึ้นแต่เช้าถวายเครื่องเผาทั้งตัวประชาชนก็กินและดื่มแล้วก็ลุกขึ้นทำสิ่งที่น่าบัดสีต่อกัน พี่น้องอาโรนนี่จริงๆก็ไปไปเฝ้าฟาโรห์พร้อมกับโมเสส ถูกไหมฮะทำไมถึงกลายเป็นอย่างนี้ไปได้พี่น้องคิดว่าเพราะอะไร ถ้าถามผมนะผมคิดว่า อาโรนในเวลานั้นก็เปรียบเทียบเหมือนกับเป็นผู้เชื่อใหม่อ่ะ เพิ่งมาเชื่อพระเจ้าเพิ่งมาเห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแต่อาโรนก็เป็นคนอิสราเอลคนหนึ่งที่เขาอยู่ในสังคมอียิปต์อยู่ในสังคมแห่งรูปเคารพมาตลอดแปดสิบปีถูกไหมเพราะงั้นสิ่งนี้มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะล้างความเข้าใจล้างความเชื่อให้ให้ตรงตามน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ง่ายนัก ก็นับว่าน่าเห็นใจอยู่ในจุดหนึ่งแต่ว่าถ้าเราจะมองในอีกมุมหนึ่งก็คือก็ไม่น่าเข้าใจอยู่บ้างเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เห็นการอัศจรรย์ เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าตั้งเยอะตั้งแยะแล้วยังมาทำแบบนี้เพราะงั้นเนี่ยพี่น้องเห็นไหมว่าการอัศจรรย์ที่คนมากมายเห็นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราถูกต้องกับพระเจ้านะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องย้ำเตือนว่าเราเราเราจะไม่เป็นโบสถ์เราจะไม่เป็นคนที่อธิษฐานแสวงหาหมายสำคัญและการอัศจรรย์เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนคน การเปลี่ยนคนต้องมาจากความเข้าใจและความรู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริงเอเมนไหมครับ สรรเสริญพระเจ้าเนี่ยก็ทำสิ่งที่น่าบัดสีต่อกันมั่วกันอะไรกันเห็นทะเลแดงแหวกอยู่หลัดๆไม่กี่เดือนผ่านไปนะเป็นอย่างนี้ก็แล้ว และนี่คือเหตุให้ คนรุ่นแรกซึ่งออกมาจากอียิปต์เนี่ยต้องตายกลางทะเลทราย นะครับเพราะว่าเขาไม่คู่ควรที่จะได้เข้าคานาอันจริงๆพระเจ้าก็ได้ประกาศโทษเลยตอนนี้ยังไม่ทำอะไรนะแต่พี่น้องดูในข้อสามสิบสี่ ของบทที่สามสิบสองแต่ในวันที่เราจะลงโทษนั้นเราจะลงโทษพวกเขาเพราะบาปของพวกเขา พระเจ้าก็จะลงโทษเราเพราะบาปของเราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นให้เรารีบกลับใจเอเมนไหมครับ มีสองคนในรุ่นนี้เนาะที่อายุเกินยี่สิบปีที่ได้เข้าคานาอันคือโยชูวากับคาเล็บเท่านั้นเองเพราะงั้นคำสำคัญของพระธรรมอพยพคืออะไร นมัสการ น่าจะเป็นคำที่ทีมนมัสการต้องมา ศึกษาพระธรรมอพยพมากขึ้นนะครับเพื่อจะดูว่าพระเจ้าให้คุณค่ากับการที่ จะปลดปล่อยเรามากเพียงใดปลดปล่อยจากอียิปต์แดนทาสเพื่อไปนมัสการพระเจ้าทุกวันนี้อียิปต์แดนทาสในชีวิตของเราคืออะไรครับ อาจจะไม่ใช่ประเทศอียิปต์ก็ได้นะอย่าไปว่าประเทศอียิปต์นะ <laughs> คำว่าอียิปต์ในพระธรรมอพยพเนี่ยมันเป็นความหมายเชิงฝ่ายวิญญาณทุกวันนี้ ใครอยากไปเที่ยวอียิปต์มาบอกผมเดี๋ยวเราจะจัดทัวร์ไปกันใครอยากไปดูพีระมิด ใครอยากไปดูฟาโรห์อนาคตเดี๋ยวเราเก็บเงินไปกันดีไหมนุ่น เนาะไปดูอียิปต์ <laughs> แต่ไม่ใช่อียิปต์ในความหมายของพระธรรมอพยพนั้นนั่นคืออียิปต์แดนทาส อียิปต์ทุกวันนี้คืออะไรครับในชีวิตของเรา คือ อะไรก็ได้ที่ฉุดรั้งเราไว้อะไรก็ได้ที่ระงับเราไว้จากการที่จะข้ามทะเลแดงไปเพื่อนมัสการพระเจ้า อียิปต์ในทุกวันนี้อาจจะหมายถึงเตียงนอนอุ่นๆตอนเช้าวันอาทิตย์ก็ได้โอ้ยเมื่อคืนกลับบ้านดึกตื่นไม่ไหวตื่นไม่รอดหนังตามันมีน้ำหนักมากสักสองกิโล น้ำหนักตัวปกติเราสะโอดสะโอมน้ำหนักสักสี่สิบกิโลเช้าวันอาทิตย์ที่ไรเหมือนเราหนักสักร้อยกิโลทำไมมันลุกยากแบบนี้พี่น้องถ้าแบบนั้นเตียงนอนท่านก็คืออียิปต์ของท่านแล้ว <laughs> อย่าให้มีสิ่งใดที่ ยึดฉวยเราไว้ในการที่จะไม่ไปนมัสการพระเจ้าบางคนอียิปต์อาจจะเป็นเงินทองในกระเป๋าก็ได้รักเงินมากรู้สึกทำใจลำบากที่จะต้องถวายอย่างนี้ก็เป็นได้บางคนอียิปต์อาจจะเป็นลูกหลานเป็นครอบครัวก็ได้ใช่ไหมครับเราให้คุณค่าสิ่งไหนมากกว่าพระเจ้าสิ่งนั้นก็คืออียิปต์แดนทาสในชีวิตของท่านอย่าให้เรามีอียิปต์แดนทาสแบบนี้เอเมนนะครับพี่น้องเอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ เดี๋ยวเราจะพักกันห้านาทีนะครับแล้วเราจะมานมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับ